สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกจะมาเปลี่ยนสีบอนสีนะคะ ให้สีสวยปิ๊งปังเลยนะคะ ให้สีเขาสวยมีลายเด่นชัดนะคะ จากใบเขียวๆนะคะ ให้เป็นใบสีชมพูนะคะฮกหลงนะคะ นี่กวนอูนะคะ กวนอูนี่ค่ะ สีเขาก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรนี้กันเลยค่ะ เพื่อที่เปลี่ยนสีของเขานะคะ จากสีเขียวนะคะ ให้กลายเป็นสีสวยปิ๊งปังเลยค่ะ จุดเด่นลายจุดนะคะ สวยชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกับป้าม๊อกเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของป้าม๊อกก็จะมีไข่นะคะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ ในไข่ไก่นี่ก็มีโปรตีนนะคะ โปรตีนอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็แคลเซียมสูงนะคะ ตัวนี้ก็จะบำรุงลำต้นอย่างดีเลยนะคะ บำรุงใบบำรุงลำต้นค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะบำรุงราก บำรุงลำต้นนะคะ บำรุงใบค่ะ แล้วก็นางเอกของเรานะคะ นมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยวนี้จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ป้าม๊อกจะเอานี้นะคะ เพราะเป็นรสผลไม้นะคะ ในผลไม้ก็วิตามินเยอะนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่จะทำให้บอนสีของเราสีสวยนะคะ ใบสวยใบสดนะคะ สีเด่นชัดนะคะ ในนมเปรี้ยวตัวนี้นะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะป้าม๊อกก็จะตอกไข่นะคะ ใส่ไปในถ้วยนะคะ จากนั้นเราก็ตีไข่เลยนะคะ ให้ละเอียดค่ะ ไข่นี่ก็บำรุงรากบำรุงลำต้นเป็นอย่างดีเลยนะคะ บำรุงใบค่ะ ค่ะตีให้ละเอียดแล้วนะคะ ป้าม๊อกก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ1ฝาค่ะ นี่นะคะใส่ไปในไข่เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วป้าม๊อกก็จะใช้นมเปรี้ยวเนี่ยนะคะ1ขวดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะในไข่ค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ตีไข่ให้ละเอียดเลยนะคะ กับเพื่อนๆเราลดกันเลยนะคะ ลดไปที่โคนเขาเลยนะคะ กวนอูค่ะ กัดสีบอนสีนะคะ กัดสีให้สวยค่ะ ฮกหลงนะคะ ร่อนทองค่ะ ลดไปเลย สูตรนี้นะคะ ใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ ปูนไกเซอร์ค่ะ ไปเลย สตรอเบอรี่สตาร์ กำลังแตกหลอดออกมานะคะ สตรอเบอรี่สตาร์ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ป้าม๊อกทำแล้วนะคะ สีเขาเปลี่ยนนะคะ สีสวยเลยค่ะ ลายนะคะ ลายเด่นลายชัดค่ะ ค่ะ นี่นกกระทานะคะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ